ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชม ฮาวายกับตัวแสบร็อกซี่นะคะ ก็อยู่บ้านวนไปท่านผู้ชมขาแต่ว่าภารกิจภายในบ้านนะ มันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากทีเดียวท่านผู้ชม บางครั้งเนี่ยจะต้องเอาร็อกซี่มาไว้ที่ตรงชานบ้านก่อนนะคะท่านผู้ชม ในบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ฮาวายชอบมากนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถปล่อยร็อกซี่ให้มาวิ่งได้ท่านผู้ชม ร็อกซี่ก็มาวิ่งแบบฉ่ำเลยอะ่ะ คือหลายรอบเลยนะแล้วก็ค่อยกลับเข้ามานอนท่านผู้ชม เพราะว่ากลางคืนเนี่ยไม่มีคนเข้ามาแล้วนะ แต่ส่วนกลางวันเนี่ยมันจะเป็นสำนักงาน คนไปมาเข้าออกก็จะเยอะค่ะ แล้วก็ที่จอดรถตรงนี้ทำไมมันถึงว่าง ก็เพราะว่าเป็นที่จอดรถสำหรับคนที่มาหา ถ้าเผื่อใครมาหาเนี่ยนะคะ ก็ต้องสแกน แล้วก็ลงชื่อลงทะเบียนรถลงไปแล้วก็ไปจอดนะคะ ตรงนั้นจะจะเห็นป้ายขาวๆนะคะ เขาจะเขียนว่า visitor ท่านผู้ชม ก็จะเป็นเรียงยาวกันไปเลยค่ะ ก็ไม่มีใครมาหาใครมากนะคะ ร็อกซี่ก็เลยมีที่วิ่งเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะท่านผู้ชม แล้วจุดนี้นะคะเป็นจุดหนึ่งที่ร็อกซี่ชอบนะ อยู่ในบ้านก็อยากจะออกมานะคะ พาไปเดินแล้วนะคะ ก็ยังไม่ หนำใจนะคะ ก็เดินเข้าเดินออกอยู่อย่างนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ พรมเนี่ยนะคะ ร็อกซี่เนี่ย โอ้โห ขนร่วงมากเลย แต่อย่างหนึ่งคือนะ ขนมันไม่ไปร่วงไปไหนเยอะท่านผู้ชม มันมาร่วงที่พรมนี่แหละ เยอะมากเลยนะ ฮาวายเนี่ยโหชอบจริงๆนะ อันนี้ซื้อมาแค่สามเหรียญกว่านะ เป็นเงินไทยแค่หนึ่งร้อยบาทนะ ใช้มามากกว่าหกเดือนนะ ฮาวายคิดว่านะ น่าจะประมาณนั้นเลยทีเดียวท่านผู้ชม แล้วก็ไม่แพงนะคะ มีหลายแอปพลิเคชัน มีหลายตัวเลือกเลยนะ ถ้าแบบนี้ราคาที่เริ่มต้นก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ของดีๆแพงๆก็มีอะไรเป็นพันก็มี แล้วรูปทรงคล้ายกันมากเลยนะ ฮาวายก็ไม่รู้เหมือนกันก็พอเจอของถูกก็เลยลองดูนะ แล้วก็มันก็ได้ผลกับพรมด้วยนะคะ ไม่ใช่จะใช้กับโซฟาเพียงอย่างเดียว ในระหว่างที่ฮาวายทำภารกิจทุกอย่างนะคะ ร็อกซี่จะมาอยู่ใกล้ๆตลอด เขามีที่ไปท่านผู้ชม แล้วก็ที่นอนของเขาเนี่ยนะคะ เอ่อ อยู่ข้างหน้าห้องครัวนะคะ แล้วมีที่กว้างด้วยนะ ที่กว้างมากมายนะ สามารถจะนอนแผ่หลาก็ได้ นอนบนที่นอนเขาก็ได้ แต่ไม่มายุ่งวุ่นวายแต่กับฮาวายนี่แหละ ฮาวายก็ไม่ว่าเขาอะนะ ด้วยความที่เราไม่อยากไปดุเขาทุกเรื่องท่านผู้ชมค่ะ มันก็เป็นแบบนี้นะ แล้วฮาวายประทับใจนะคะ กับข้อความหลายๆข้อความที่เพื่อนให้กำลังใจฮาวายมานะคะ เพื่อนๆ YouTube หลายๆท่านเลย ไม่ว่าคนที่จะให้กำลังใจฮาวาย ให้กำลังใจร็อกซี่ หรือมีคำพูดดีๆ ฮาวายขอบคุณมากนะคะ สิ่งที่ประทับใจมากๆคือ หลายๆคนเลยนะคะ หลายๆคอมเมนต์บอกฮาวายนะว่าร็อกซี่เป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆ แล้วฮาวายไม่เคยคิดเลยค่ะ ฮาวายไม่เคยคิดไปถึงขั้นนั้นนะคะ ฮาวายคิดว่าเขาอยากจะมีเพื่อน เขาเห็นฮาวายเป็นเพื่อน แล้วฮาวายให้กับข้าวเขา ให้อาหารให้ขนมเขา เขาก็เลยรักฮาวายนะ ฮาวายก็คิดแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าในสิ่งที่เพื่อนๆพูดมาเนี่ย ฮาวายก็มาคิดดูด้วยนะ กับสถานการณ์จริง เพื่อนๆก็บอกว่าร็อกซี่เนี่ยเขารักฮาวายแบบบริสุทธิ์ใจจริงๆ แล้วก็ไม่คิดจะทำร้ายกันนะคะ ฮาวายคิดว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องจริงท่านผู้ชม เพราะว่าร็อกซี่เนี่ยเป็นห่วงฮาวายมากนะคะ บอสเนี่ยเป็นคนที่เมตตาร็อกซี่นะ เก็บร็อกซี่นะคะ มาจากลานจอดรถนะ แล้วก็เลี้ยงเขามาโดยตลอดจนมาถึงฮาวายนะคะ ถ้าเผื่อในวันนั้นเนี่ยฮาวายไม่ตัดสินใจนะคะ ที่จะมาเท็กซัสนะคะ บอสเนี่ยก็คงจะไม่มีโอกาสได้ดูแลร็อกซี่ คงจะให้ร็อกซี่ไปกับคนอื่น เพราะว่านะคะเขาก็มีภารกิจนะคะที่ไม่สามารถที่จะดูแลร็อกซี่ได้ เพราะว่าเป็นภารกิจในการเดินทางท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็การเดินทางของบอสเนี่ยเป็นการเดินทางที่แบบเยอะมาก คือออกจากบ้านไปประมาณ สามสี่ เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ เช่าบ้านไว้เก็บของอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอฮาวายมาอยู่จริงๆฮาวายก็ตกใจว่าอ้าว เราก็อยู่คนเดียวมาตลอดนะคะ ย้ายมายังมาอยู่คนเดียวอีก ก็คือในบางช่วงบางตอนเนี่ยอยู่คนเดียวจริงๆท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าไม่มีร็อกซี่นะ ฮาวายก็รู้สึกว่าฮาวายเหมือนขาดอะไรไปนะ แต่พอมีร็อกซี่แล้วเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ อุ่นใจนะ เพราะร็อกซี่ก็เป็นเพื่อนที่ดีมากๆ แล้วถ้าเผื่อว่าใครมาเข้าใกล้ประตูหรือเข้าใกล้ที่บ้านอะไรแบบนี้นะ ร็อกซี่จะส่งเสียงดังทันทีค่ะท่านผู้ชม แต่เนื่องจากว่านะในเขตเท็กซัสที่ฮาวายไปอยู่นะคะ มันเป็นเขตทหาร ซึ่งเป็นเขตที่ปลอดภัยมาก แล้วก็เป็นเขตที่ปลอดภัยสูงมากๆ แล้วก็ทำให้ฮาวายอุ่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ร็อกซี่ก็กลายเป็นเพื่อนกับฮาวายโดยไม่รู้ตัวท่านผู้ชม กับความรักที่เพื่อนๆบอกว่าเป็นความรักที่ซื่อสัตย์ ความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆ ความรักที่ไม่ทำร้ายกัน อันนี้ฮาวายให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่ว่าจะฮาวายนะคะ จะทำอะไรเขานะ หมายถึง เอ่อ จะลูบหัวเขา จะจับมือเขาอะไรแบบนี้นะ เขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าให้ความสนใจ ให้การตอบรับที่ดีเสมอค่ะ โดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ไม่แสดงความรำคาญใดๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ย ร็อกซี่จะถอนหายใจบ่อย มองหน้าฮาวายบ่อย แต่ฮาวายทราบนะ เพราะว่าฮาวายเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง ชอบเดินไปเดินมา แล้วเขาต้องเดินตาม แล้วเขาก็แบบถอนหายใจแบบ เฮ้ย ฉันเบื่อเธอจริงๆ เธอจะเดินไปไหนมากมายเนี่ย ฮาวายก็บอกเขาว่าไม่จำเป็นจะต้องตามไปทุกที่ไหม ไม่จำเป็นจริงๆทำกับข้าวทำอาหาร ก็ตามไปนั่งมองจนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะผู้ชม ไปขอของกินนะไม่ใช่นะ ถ้าเผื่อว่าให้ของกินได้ก็ดี แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ตลอดเขาก็ทราบ แต่ขอให้ไปนั่งดูได้เห็นน่ะว่าฮาวายอยู่ตรงไหนอ่ะ เขาก็มีความสุขแล้วจริงๆอ่ะท่านผู้ชม ความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน แล้วก็ความซื่อสัตย์ของเขาเนี่ยโอ้โห มันเป็นเรื่องจริง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ให้ความรักร็อกซี่แล้วก็ให้กำลังใจฮาวายเสมอนะฮาวายก็จะดูแลร็อกซี่ต่อไปแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็วันหนึ่งอะนะถ้าเผื่อว่ามีโอกาสนะคะได้แชร์ความรู้สึกของร็อกซี่เนี่ยถ้าฮาวายจับภาพอะไรได้เนี่ยฮาวายก็จะมาถ่ายทอดให้ดูค่ะ เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากนะเป็นหลายเหตุการณ์ประทับใจมากแต่ฮาวายไม่ได้จับกล้องมือถือมานะคะ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูค่ะ แต่ท่านผู้ชมหลายคนเชื่ออยู่แล้วล่ะว่าร็อกซี่เขาน่าจะเป็นในแนวนั้นนะคะ วันนี้ฮาวายไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจล็อกซี่ให้กำลังใจฮาวายค่ะ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพจิตดีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ